เที่ยวป่า one day trip ทริปนี้จะพาไปไหว้พระและพาไปกินของกินอร่อยๆ
ที่แรกที่เราจะไปก็เป็นวัดพนอมไปกราบพระกันก่อนเลย
เมื่อเจ้ามีคู่แล้ว เคยได้แต่พนมมือ
ที่ที่สองตามมาวัดหน่อพุทธางกูล วัดเล็กๆร่มรื่นและสงบไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่าน แล้วเราก็ตามมาด้วยวัดพระลอย ที่นี่จะมีตลาดร่มไม้ชายนา เป็นตลาดพื้นบ้านเล็กๆ มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เดินเล่นเสร็จแล้วเราก็ไปกราบพระในอุโบสถร้อยปี ต่อมาก็จะเป็นวัดสารพี ที่นี่เขามีให้ลอดท้องช้าง แล้วก็วัดพระธาตุ แล้วเราจะไปกันที่เจดีย์ยอดเหล็ก จะไปกินกุยช่ายร้านนี้เด็ดนะบอกเลย เราจะไปหาส้มตำกินกันที่ร้านปียูเทอร์ส้มตำแซ่บๆนัวๆต้องร้านนี้เลย ปิดท้ายด้วยคาเฟ่บ้านสวนเก๋ไก๋ เขามีสวนองุ่นด้วยนะ